ภาพนางเอกปริศนาให้หนุ่มๆทายเนี่ยนะครับทั้งหมด ห้า ชุด หนึ่ง นาทีเท่านั้นนะครับ ใครทายได้น้อยที่สุดโดนทำโทษ
โอ้
พร้อมนะครับ แล้วพร้อมแล้ว ภาพแรก มา
ไปครับ
แม่
วิไลลำพาวิไลลำพาเรื่องพีคเรื่องพีคใครวิไลลำพา
แม่น้องนนนี่ แม่น้องนนนี่
นนนี่ไหน
เล่นเป็นแม่ เล่นเป็นแม่ดุจอัปสรเล่นเป็นแม่ดุจอัปสร
แอนเหรอ
เออ
แอนซีเรียม
ต่อไป เฮ้ยโอ้โห รู้จักไหม
เดี๋ยว
รู้ไหม
ตอนนี้
สามผ่านสามผ่าน
มีลูกสามคน
อะไรสามผ่านอะไร
สามผ่าน
สามผ่านคืออะไร
กดปุ่มอ่ะ
นี่เบนซ์วชิตา
ใช่ไหมเขาเขาอยู่กดปุ่มอ่ะ
พี่เก่งอ่ะ
โอ้
แฟนพี่ป๊อกป๊อกแฟนป๊อก
แฟนพี่ป๊อกอ่ะ
ลูกแฝดลูกแฝด
ทำยูทูบ
วันนั้นบอกว่าชอบ
เออเก่งว่ะ เก่งว่ะ
โห
สวยมาก
คนนี้เลย
สวยมาก
ต่อไป มา
ใช่ชาตโยดม
พี่วิกกี้เหรอ
โอ้เก่งว่ะ เฮ้ย
อุ้ย
เร็ว
โอ้ยโกโกลิโกลิ
อะไรนะ
เก่งมากเก่งมากกี่ใบอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าคำเลย
โอ้ย
เขาได้ห้าคำเลยห้าคำห้าคะแนน
โคตรเก่งอ่ะ
พร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้ว ภาพแรกครับ
อ๋อ
เมื่อกี้
แฟนผมน่ารักจังเลยครับ
พี่โบเมลดา
เฮ้ยเก่งเฮ้ยเก่งเว้ยหนึ่งแล้วเอามา
อ๋อ เมื่อก่อนจัดรายการกับคุณปัญญา
คุณปัญญา
พี่หม่ำเหรอ
ไว้ผมม้าเอกลักษณ์
พี่ตุ๊กกี้เหรอครับ
ไม่ใช่
เกือบแล้วตกแล้วอีกอีก
ต่อเต่าต่อเต่า
ต่อเต่าต่อเต่า
ข้ามข้ามครับผม
ข้ามข้ามข้ามไป
อ๋อ
อ่าใบไงเดียววะเนี่ย
อำพล
รู้จักไหม
เล่น
ภรรยาคุณหนุ่ย
เล่นละครกับน้อง
เป็นนักร้อง
พี่มาช่าเหรอ
เออเออถูกไว้ถูกไว้สองแล้วนะ
อ่า
พี่นายพี่นาย
แฟนพี่นาย
นายไหนอ่ะ
แฟนพี่นาย
นายภัสนายนภัส
อ๋อพี่
อะไรอะไรอะไร
พี่พี่พี่ใบเฟิร์น
สามแล้ว
โอ้ยนางเอกเขา
ลอจัน
นางเอก
ลอจันเออพี่จีน่า
อ่า
โอ้โหโอ้โห
สามี
ใบไงวะเนี่ย
คุณกรณ์ใช่ป่ะ
แม่น้องกวิน
ว่ายังไง
โทษว่าพี่ไม่รู้จะใบยังไงจริง
รู้จักไหม
รู้จักครับรู้จัก
ต้านะ
ได้เยอะเนี่ย
รู้จักไหม
อ๋อผมเคยดูเขา
ใช่ไหม
ใช่
สี่คำสี่พร้อมไหม
พร้อมมากครับ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วภาพแรกครับมา
โอ้โห
อ่า
บุพเพสันนิวาส
เจ้าอ๋อเจ้า
อ๋อเจ้าบุพเพสันนิวาส
นางเอกนางเอก
โอ้เบลล่า
โอ้โอ้โอ้เบลล่า
โหผู้จัดยูอ่ะผู้จัด
ผู้จัด
พี่นกหญิง
ผู้จัดยู
ไม่ใช่
โลก
เรื่องใหม่เรื่องใหม่
เรื่องใหม่เรื่องใหม่
เรื่องใหม่ที่คุณต้องเล่นกับเขาอ่ะ
โลกหมุน
โลกหมุน
อ๋อพี่แอน
โอ้
อุ้ย
โอ้ยนางเอกยูอ่ะ
โอ้โอ้
เอาแล้ว
ข้ามไหมครับ ข้ามก็ดี ข้ามครับ
ข้ามนะเออ
อุ้ย
เฮ้ยอันนี้มันนางร้าย
เมียคนนี้
ผมไม่รู้
นางร้าย
นางเอก
นี่มันนางร้าย
ข้ามครับ
ไป
โอ้
โอ้
นี่
ว่าอะไร
พิธีกรพิธีกรวันที่เราเปิดตัว
ตัวจริงสวยมาก
กองแก้ว
ชื่อแฮปปี้
กองแก้ว
แฮปปี้
ความสุข
แฮปปี้กันหนึ่งแฮปปี้แล้วมันมีคำหนึ่ง
จอย
ได้ได้อ่ะโอเคคุณได้ไปทั้งหมดนะสี่คำสี่คะแนน
ไอ้ก็โอเคอยู่นะไม่แย่นะ
เหลือเราเนี่ยแหละ
เหลือเราสอง
ขอยากๆให้คนนี้ได้ไหม
พร้อมไหม
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับภาพแรกมา
อุ้ย
เป็นผู้จัดด้วย
พี่เออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่นกพี่นกพี่นก
มามาส่งมาส่งมา
แม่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 
ใครพี่เออแม่พี่ก้าวนี่หว่าเออเออเออความตัวหนึ่งนะ
แม่ภาคแรกแม่
ภาคแรกภาคแรกพี่มิวพี่มิว
อ๋อ
ใบไง
ผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอดใช่ป่ะ
รู้จักไหม
อันนี้
ผมแบบ
ใช่ป่ะ
ไม่รู้นิ่งแล้วตอนนี้
ผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอด
มงคล
โอ๊ย
ข้ามเลย
เล่น
คนคนเลยล่ะ
ข้ามดีกว่า
นาคีนาคี
เอ้ยเออเออ
นาคี
พี่เต้าพี่เต้าพี่เต้า
สามแล้วมาเร็ว
โอ้
เออ
แฟนคุณอ่ะ
มา
ใจเย็นพี่ใจเย็น
เร็ว
น้องโนล่าน้องโนล่า
พี่พี่พี่เจนนี่
เจนนี่เร็ว
ไปอะไร
ได้ไปห้าคำ
ขอบคุณครับ
ก็ห้าอยู่แล้วเนี่ย
เออได้เยอะได้เยอะ
ยากยากอันนี้เขาหา
พี่ตุ๊กจันจิรา
โอ้ยเป่า
มา
เป่าเลย
มาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
พร้อมไหม
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วภาพแรกมา
โอ้
พี่ณเดชน์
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 ยาย่า
ครับผม
ติดกันอยู่
โห
แม่
เลสซิ่งน้องน้อง
แม่น้อง
แม่น้องเลสซิ่งพี่พี่
เป็นพิธีกรด้วย
คู่ดีเจนุ้ย
เดี๋ยววันนั้นเจออยู่
เออนั่นแหละใช่เอาเปลี่ยนไปภาพผ่านไปก่อนเปลี่ยนภาพเปลี่ยน
เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนก่อนนะ
ก่อนเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวกลับมาตอบนะ
เออ
อุ้ย
นางเอกพี่
นางเอกเลย
พีพี
สองแล้วเออ
อ๋อเมื่อกี้
เราเพิ่งเจอกันเมื่อกี้เลยผู้หญิง
เทปเมื่อกี้
เทปเมื่อกี้เทปเมื่อกี้
ใช่ที่เมื่อกี้
เออมาตาลดามาตาลดา
มาตาใช่
มาตาลดา
พี่อเล็ก
ไม่ใช่นางเอก
โอ้อีกคนนึง
คน
อาอเมนด้า
อ๋อ
อย่าไปดูอย่าไปดูนี่
แม่ทุกสถาบัน
แม่
สถาบันยายทุกสถาบัน
ข้าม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 
โอ้โหถั่วภาษาอังกฤษว่าอะไรถั่วถั่วถั่วภาษาอังกฤษว่าอะไรถั่ว
บีน บีนเหรอบีน no
กระดูกของเขา
แล้วคนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดนะคะ ก็คือน้องก้าวนะคะ คนที่แพ้ก็จะต้องโดนทำโทษค่ะ จัดไป หนึ่งแปด นะคะ เต้นแซ่บๆค่ะ